สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ ค่ะเช้านี้ก็ มีเรื่องด่วนแต่เช้านะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเมื่อคืนก็ พาปู่ส่งโรงพยาบาลนะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็อาการก็คือปู่มีอาการเป็นไข้นะคะ เราก็เลย พาไปส่งโรงพยาบาลเนาะ เพราะว่า ปู่ก็ยังป่วยอยู่นะคะคือเราไม่กล้า ที่จะดูแลกันเองเนาะ นะช่วงเช้าเนาะที่ภาษาเอาข้าวเอา กับข้าวลงไปให้กินนะคะ เนาะปู่ก็มีอาการเป็นไข้นะย่าก็เช็ดตัวให้นะคะก็ไม่ได้ตัวร้อนมากนะคะก็ไข้ เนาะแต่ว่าก็ไม่เหมือนคนปกตินะถ้าเหมือนเหมือนเราก็ไข้ก็ธรรมดานะคะ กินยาเสร็จนะเมื่อวานภาษาลุงเสือก็ลงไปอยู่กับย่าทั้งวันนะคะ ไปดูแลปู่ช่วยย่านะคะ นะพอดีช่วงเย็นนะคะภาษาก็ทำกับข้าวเสร็จนะเอากับข้าวลงไปให้นะคะ นะปู่ก็ยังไม่ทันได้กินข้าวเนาะ ก็พอดีป้าออนเลิกงานมานะคะก็เลย <coughs> เลยโทรเอารถฉุกเฉินนะคะเพราะว่ารถฉุกเฉินจะมีเตียงมีอะไรเนาะปู่จะได้ไปสะดวกนะคะ นะถ้า ไปรถลุงเสือปู่ก็จะได้นั่งนะคะซึ่งปู่ก็นั่งลำบากนะคะเนาะก็เลยอ่า ก็เลยคุยกันนะคะว่าโทรเอารถฉุกเฉินนะไปส่งปู่นะคะ นะก็ น้องแหม่มนะก็รออยู่ที่นู่นนะคะภาษาไม่ได้ไปนะคะภาษากับลุงเสือก็รออยู่ที่บ้านนะคะ นะ ก็รอฟังอาการอยู่ที่บ้านเนาะพอดีน้องแหม่มก็ โทรมาเนาะช่วงดึกๆนะว่าได้นอนโรงพยาบาลนะคะคือหมอให้นอนก่อนนะคะ เพราะว่าปู่เป็นไข้อยู่นะคะ ก็วันนี้ช่วงเช้านะคะ ภาษาก็จะยังไม่ได้ไปนะโรงพยาบาลเนาะเพราะว่าตอนเช้าภาษาก็จะ มีรำที่จำปาดงนะคะก็เดี๋ยวจะแช่ข้าวไว้นะคะแล้วก็ให้ลุงเสือนึ่งนะคะ ก็น่าจะ ใกล้ๆเที่ยงนะคะถึงจะได้ออกไปเนาะเพราะว่าภาษาก็วันนี้ก็มีนัดหาหมอฟันด้วยนะคะก็เลย จะไปทีเดียวนะคะช่วงเที่ยงนะ เพราะว่าภาษาก็จะได้ไปพร้อมลุงเสือนะคะ เนาะเพราะว่ามีรถคันเดียวนะคะ ถ้าลุงเสือจะไปก่อนนะก็ต้องกลับมารับภาษาอีกนะคะ ก็เลยรอไปทีเดียวนะคะ เอฟ ซี เนาะก็มี ป้าออนกับย่านะคะเมื่อคืนนอนอยู่โรงพยาบาลเนาะกับน้องแหม่มนะคะ นะก็ช่วงเช้าก็ กลางวันเนาะก็ให้ย่านะ ก็น่าจะย่ากับป้าออนนะคะเฝ้าอยู่เนาะ เดี๋ยวป้าสากับลุงเสือก็จะไปนะช่วงสายๆนะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็ ฝาก เนาะบอกข่าวนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงที่คอยเป็นกำลังใจนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่คอยติดตามข่าวด้วยความห่วงใยนะคะ เช้าวันนี้ก็อากาศหนาวเหมือนเดิมนะคะ นะอากาศเย็นเนาะ <coughs> สายๆนะป้าสาก็จะไปจำปาดงก่อนนะคะ นะเพราะว่าจะมีงานรำน่าจะประมาณสิบโมงเช้านะคะ บ่าวนุก็ทักมาถามนะคะ อ๋อพอดีมี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้าไปนะ ในช่องบ่าวนุหรือเปล่าไม่รู้นะคะ <laughs> บ่าวนุก็เลยทักมาถามป้าสาว่าป่วนหรือเปล่านะคะป้าสาก็เลยตอบว่าไม่ป่วนเนาะ นะปู่นอนโรงพยาบาลจริงนะคะ น้องแหม่มทักมาก็ดึกแล้วนะคะสามสี่ทุ่มนะป้าสาก็นอนหลับเนาะก็ไม่ได้อ่านแชทนะคะเพิ่งจะมา อ่านประมาณเที่ยงคืนนะคะเที่ยงคืนกว่าๆเนาะพอดีป้าสาลุกเข้าห้องน้ำนะก็เลยดูโทรศัพท์นะ ก็เห็นข้อความน้องแหม่มทัก แชทมานะคะว่า ปู่ หมอให้นอนโรงพยาบาลก่อนนะคะเมื่อตอนค่ำป้าสาทักไปนะน้องแหม่มก็ยังขำอยู่นะคะบอกปู่พอไปถึงโรงพยาบาลแล้วคุยจ้อเลยนะคะ น้องแหม่มก็เลย ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะว่าจะ ไปช่วงไหนนะคะ นะก็เดี๋ยวจะอัปเดตนะคะอาการปู่ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะได้รับทราบนะเรื่อยๆนะคะ นะตอนนี้ป้าสาก็นึ่งข้าวอยู่นะคะ <coughs> ใช้แก๊สนะคะ เพราะว่า ถ่านก็ ใกล้จะหมดแล้วเนาะป้าสายังไม่ได้ไปหาซื้ออยู่นะคะ จากอีกอย่างนะคะป้าสาแต่ละวันนะคะ เมื่อวานก็ไป ลงไปดูแลปู่กับย่านะคะ ทั้งวันนะคะพอดีช่วงบ่ายก็ ลุงเสือก็เลยพาไปหว่านแหเนาะหาปลานะคะ โอ้ยได้ปลามาก็ รีบมาทำกับข้าวลงไปส่งให้ปู่นะคะ เอฟ ซี นะคะแต่ยังไม่ทันได้กินนะคะก็ พาปู่ไปโรงพยาบาลก่อนนะคะ พอดีป้าออนเลิกจากงานเนาะประมาณ ห้าโมงนะ เอฟ ซี ห้าโมง นะ ก็เลย โทรเอารถฉุกเฉินเนาะไปส่งปู่นะคะเพราะว่ารถฉุกเฉินก็จะได้มันก็สะดวกสบายนะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะมีเตียงนอนมีอะไรนะคะก็มี อ่า กู้ภัยนะก็หลายคนเนาะมานะสามคนนะคะสามคนสี่คนกับลุงเสือนะคะช่วยกันเนาะเอาปู่ขึ้นรถนะคะ โอ้ลุงเสือกวาดใบไม้กองไว้เดี๋ยว หากับไฟมาจุดก่อนพี่น้อง พอก่อนนะ เดี๋ยวไปสายข้าวก่อนนะคะ เอฟ ซี นะคะ ค่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะนะก็ อ่า บอกข่าวช่วงเช้าเนาะว่าเมื่อวานก็ได้พาปู่ส่งโรงพยาบาลนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณ ทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ